ตัวน้อยไม่ได้ลูกมันนะ
สวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มภูพานอีกแล้วพี่น้อง มาทะเลอีกคือเก่าพี่น้อง มาหาหอย น้ำกับท่านเลยลงครับ รออยู่ครับพี่น้อง ว่าท่านเลยลงน้ำน้ำกำลังไอ้ น้ำกำลังลงว่าท่านหอดหอย โอ้ยอยู่น้ำวอผลพี่น้องเต็มอยู่หอย เอ้ายัง ไงแล้วหันเนาะ
รู้ว่าหรอก
หินบาดอีก
เสียหายหลายแสน
เอาถุงมา นี่ไหม ท่านย้อนเอาพอได้เยอะนี่ซ้ำตัวเนี่ยมา ทับลาบอยู่ในหอย หอยแมงภู่พี่น้อง พอได้กินอยู่หรอก เริ่มจะไหวแล้วล่ะ แต่โดดแล้วเนาะ เที่ยวมาเอาอยู่นี่ก็ได้ เออเอาถุงมา พอได้เยอะนี่มา
โอ้ยแสบ โอ้ยลูกก็ว่ากลาง
อ๋อตัวมันถือกมันก็จะเศร้าไหมถือกแสบน้ำทะเลถือกไหม เอานี่พี่น้อง ผู้คนที่มาหาก็ได้ มาหาหอย อ๋อทยอยเก็บเอาทีละน้อยทีละน้อยไป มองละตัวสองตัวไป
หงายท้องนี่เสียหายหลายแสนจะต้องเป็นยัง
นี่มันจะหอยแต่พี่น้องขี่อัน นั่นจับมันหอยเซลล์บ่ เก็บเอาทีละตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนี้ยมาแสะ จะหอยแต่ นี่เสีย หอยเซลล์อันนั้นมันเบิดอยู่นี่ นี่มันจะหอยเลยนะ
คือตอนนี้
เอาว่ามันน้ำขึ้นติ
น้ำขึ้นมันเดา
ฮะ
น้ำขึ้น
เอามันลงแต่เหิงมันเจ้าลงแต่เศร้าแต่บ่ายหุ่น โอ้ยฟ้าเอาซะน่ะ เพราะว่าคอยเบิ่งอยู่หันน่ะว่าถ้าได้ถ่วมไหมวันนี้ก็ถ่วมแล้ว เอ้พอได้ต้มไปกับตำบักหุ่งนี่ โอ้ยละจิถ่าน้ำลงมันโมเมนต์น่ะ แค่มัน เอาสั่น ถ้าเกียร์บางนี่แม่บางหันมันสิลกลงมันนี่ท่วม
ว่าหันเขาที่บอกเจ้าได้เห็น
นี่เห็นว่านี่ เอา อะไรอยู่พี่น้อง หาอยู่นี่เอา ก็ได้ต้ม ซ้ำนี่ตัวนิดน้อยซ้ำนี่แล้วมันเสียบอ่ะ ตัวใหญ่อะไรกัน
กินผักกาดมันก่อน
มาพี่มาพี่ มาพี่ หลายอยู่ครับ โอ้สูงๆพี่ก็มีอยู่ ได้กินอยู่ โอ้ยบ่ได้กินย้อน มาพี่มาพี่เอามาพี่ พี่ไหมสูงใช่ไหม ย้อนเอา น้องพี่น้องได้สิตาลายน้ำ หมุน
มันจะได้อยู่นี่
กล้องเร็ว เห็นไหมพี่เห็นมันฝืดเห็นไหม ขี้อันนั้นจับมันแม่นเบิดได้หันไหม หอยเสี้ยวจับมันซื่อๆบ่ตาย
มันตาย เนาะ
ถ้ามันตายมันก็อ้า มันตายอย่าไปจับตัวจังสัน
เนาะ
เนี่ยจริงมันจะตายยังไงมันบ่ตายเด่น นี่ จะหอยเด่น เนาะ
เมื่อแต่คงคิดเอาเอ้า เมื่อเดี๋ยวเก็บเอาเลยจะกลับจะลงคนทาง
เดี๋ยวเตะ
โอ้เราคนทางอยู่เด้
โอ้ในน้ำได้เข่า
นี่นะอยู่รอนี่นะ เอาอะไรจากที่หาใบก็เดี๋ยว
ต้ม จักหม้อหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าเพราะเป็นกระใส เอ้ยมันเขาจะออกไปแล้วว่าหมดนั่น
เจ้าของพากันมาสับกันมา พากันเลาะ
ว่าแต่น้ำที่ลง6 โมงพอดว่าที่แล้วมันขึ้นแล้วนี่ โอ้โหเวลาน้ำขึ้นนะพี่น้อง ตัวกันแล้วล่ะ จะมานั่งถ่าบ่แม่น <laughs> เพราะว่าจะมานั่งถ่ามันลง ที่ไหนได้มันขึ้นแล้ว นี่ครับ ตอนเก็บเอา หยาบ ค่อยเก็บเอา
โอ้แสบบาดนี่
อันละมันจะเศร้า
นี่นี่จุ่ม
เก็บเอาแล้ว เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ น้ำตีหันคือบ่เจาะน้ำออกเนี่ย ข้างใต้ปวดขา อ๋อ คน พวกนั้นมากก็จะเอาแซะเอาเบิดไหม ตัวน้อยก็จะก็เอา โอ้พี่น้องได้ตาหมดแล้ว เอามันลงอยู่ได้หรอว่ามันขึ้นดอกเว้ย ได้ต้มแล้วตัวบัดนี้
หน่อยคนขึ้นกินคน
หอยบ่ได้นี่ เขี่ยนั่นโอบมัน
มันพวกห่าน
นี่แมวนั่นมาจับมันนี่ล่ะมันสิตาย พุ่นน่ะน้ำวอพุ่นน่ะ เขียวเต็ม หาเลือกเอาพี่น้อง
เอาตู้นั้นเราไปใส่ตู้สมพร
อยู่หั่นแหละสิไปใส่
บ่มาหาหอย
โอ้ย เราบ่มาจักเทื่อ คนที่มาหากินจังซี่ เราเงินหลายแล้วบ่ จับเกี่ยวหยังบ่ ต้องประหยัดได้เนาะ แล้วกินเราก็เฮ็ดเท่านั้นนะ เฮ็ดไปเพราะ ประหยัดได้ก็ได้เงินเฮา เราบ่สันทัดมาทางนี้ เราอยู่ห้อง เราไปซิงซองว่ามื้อเช้า โอ้ย ได้ต้มแล้วพี่น้อง ไว้ เอาอีกนิดนึง ตามได้มาแล้ว เดี๋ยวตำหุ่งติ
ก็สิฟาดมาให้ ก็สิคนมีดมีดใส่บ่เข้า
เอาแนวอันนั้นดิ ขูดเอา ฮะ
นั่นน่ะ แนวสาน
พอได้กินแล้วพี่น้อง ไปต้ม
หาแนวสานเอาบ่
หาหย่อนเอา ฮะ มันรู้ตัวหอยพุ่นน่ะ มันน่ะจับ หอยเซลล์จับมัน
แต่มันคือต้มหอยกับพ่อน่ะ ปากว่าเด็ด แค่พวกเขาบ่ได้ โอ้ ทั้งตัวนี้หอย
มีเบิดล่ะ แต่ว่ามันเฮา อันนั้นมาโอบมันเฮาบ่เห็นนี่แหม อันขาวๆ นี่ล่ะที่เป็นน้ำคราบน้ำมันบ่วะ
เดี๋ยวขอชิมเบิ่งหน่อย นี่หอยนี่ มันตายมันยังนี่
จับหาหน่วยมันบ่ตายตัว หน่วยมันตายมันอ้า แม่นเบิดล่ะนี่
ที่อวดนี่พวกนี้อะ
เฮ้ย เอาถุงมา เอาถุงมาใส่นี่ โอ้ย พี่น้องเลยเว้นหาเลยถือบ่ได้เบิ่งกล้อง
โอ้ เกือบมีผู้เดียวเนาะ
เอา
ไม่มีขาคนกินวันนั้น
<laughs> เอาใช่ไหมแกะใช่ไหม เอาเกลือผู้ใดน่ะ
จังว่าล่ะ
อันนี้มีแต่หอยเซลจับเต็มมา ดึงเอาเถอะนะ
โดนนี่ขาคน นี่ขาคนติดมา เริ่มตายไปเลย
ขอเลขแล้วแหละ
เนี่ยขาวๆ ไอ้ขาวๆนี่จับนี่นะ
คราบน้ำมันมาแต่ใส่บุแต่กินบ่มีเด้ นี่แหละที่คอยว่า มึนๆบ่นี่เป็นคือยัง มันจะตายย้อนอันนี้อะไร บัดนี้จะได้ก็บ่รอดหอยตายเบิด เอาตายตัวตายออกเนี่ยล่ะ โอ้น้ำกำลังลงปุ่นอ่ะแม่นเบิดน่ะให้ชิด ฮะย้อนเอาตัวใหญ่เอา ไป มาแล้วก็เจ้าเขาเจ้าวุดเดียวเขาจะเตรียมถุงเนาะเขาจะซัวเอาวุดเนาะ ปล่อยมาเลี้ยมเอาสิล่ะทีละตัว หอยหลายอยู่พี่น้องก็ยังจับมัน
เพื่อนเราไม่ได้เดี๋ยวไปสอนนะ ไม่ได้เลย
หาย้อนไปเอา น้ำบ่อผมตัวบ่ใหญ่บ่ฮะ
ไปพอแล้ว
พอแล้วบ่นะ พอแล้วโอ้
ทำตัวสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
นี่ล่มพี่น้องเอ้ยไล่ตาเนาะ
ตัวสิไปร่าง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อุตส่าห์เบิ่งเอามัน ถือกล้องทั้งแกงหน้าแกงหลัง
อยู่
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง